สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วคุณก็อยากดูข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็อย่ากดติดตามตอนนี้เลยนะคะตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะโรคเกาต์รักษาได้โดยไม่ต้องพึ่งยานะคะรายชื่อต่อไปนี้ให้มีในหมู่อาหารของท่านทุกเมื่อนะคะเพื่อพยายามอย่าซ้ำกันในแต่ละมื้อนะคะ น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน น้ำแครอท น้ำขึ้นช่าย น้ำสับปะรดไม่เค็มมาก น้ำเบอร์รี่ต่างๆอัญชันมะนาว นมข้าวโพด น้ำทับทิม น้ำแตงโม น้ำใบเตยผสมรังจืดน้ำชุบตัวดื่มแบบอุ่นๆดีที่สุดดื่มแบบเย็นไม่ค่อยได้ประโยชน์แถมทำท้องอืดดื่ม1แก้วตอนก่อนอาหารเกิน30นาทีเป็นต้นไปติดต่อกันไป3เดือนแล้วลองไปดูยูริกดูค่ะมันจะดีมากใช่ไหมทุกอย่าง ห้ามใส่น้ำตาลนะคะถ้าคุณรู้ว่าวิดีโอนี้ดีคุณก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนที่เพื่อนรักได้ดูด้วยนะคะเพราะการแชร์นี้มันเหมือนการให้ทานอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามตอนนี้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเรา ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้าทุกท่านตลอดไปเลยค่ะ